ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงแบบนี้นะคะ หนูร้องคนเดียวจริงๆเนาะ พี่ไว้ใจหนูนะ
ว่าเวทีที่เป็นมอนะคะถ้าร้องไม่ถูกนี่เดี๋ยวลงไปล่างข้างล่างเวทีจะตี
ก่อนอื่นนะคะ Memo ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะโอ้ไม่ชอบเปิดก็ดีก็กันเนาะ แต่เราอ่ะเสียอยากจะอ่ะไม่ก็จะเพยอยากจะติดต่อกันเจ๊ แต่เราเสียอยากจะอ่ะจะมีเรื่องจะเพมีเรื่อง Memo สาวกะเหรี่ยงตากไง เสียอย่า เสีย แต่เนี่ยจะแค่มาทาอาแกพี่นิดอาทาเนาะอามีได้เลยขอจอคีนี้ ก็จะมาเมื่อมาบ้านนะเห็นหน้าหรอกันเนาะ
ขอจอที่นี่เนาะ
ขอจอคีนี่ ร้องเพลงสองเพลง แกโอคอนา สุญญาคีนี้ ก็ขอนะแก ก็ขอนะแก ที่ป่าเยเลอายาชิเกเมเตอแอ นก็ยา ตาไอคีลา ยาโอซอนี ชาคีบานา เมยอ เตโอทอบา ตานาดียาเมยอเนเจก็เมยซา จอ แกโอคอนา ซาเอเกเย ก็ขอนะแก เยโม ตะลูตาบา เยโอพอนาละทาบาขอแฮโอเกยา จอ แกโอคอนา สุญญาคีนี้ ก็ขอ แกล ขี เกอคอในแก ขีฟ้าเยเลอายาชีเกเนเตแอ ซอ ตาแอคีลา เยโอซอนี ชาทีบานา เมยอเตโอทอบา บานาดียาเมยอเนก เย ซอ โอคอนา ซาเอเตเย เกคอในแก เย โม เตลูตาบา เยโอคอนาเลพาบาโคแอโอเกยา ได้เลยเนาะขอบคุณค่ะ ก็จบไปด้วยดีนะคะสำหรับเพลงแรกในชีวิตนะคะ ในเวที ร้องเพลงกะเหรี่ยงค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ตอบลื้อเนาะน้อง Memo เป็นเพลงแรกในชีวิตนะก็โอ้คงจะเหมือนกันนะครับนะ